หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเต็มหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพอชื่อไก่พอเป็นนักขานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอนคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้า
เขาจะข่าวพวกแกเริ่มมาเลยเสื้อเสื้อเสื้อ ไอ้คิดอะไรคิดได้ได้ยิงมันเอ้ยนี่แน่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 สกีบิดิเออโอ้ย เออโอ้ยไม่ไหวแล้ว อ้าเอออะไรวะเนี่ยจะรู้นี่หว่า เอามาเพื่อนเพื่อนนี่นะไอ้กาโบจะกินให้เรียบค่ะไปกันเถอะ เข้ามากัน นี่เถอะโอ้โห หนาวแล้วฉันแล้วนี่หว่า เฮ้ย งั้นยิงมันเฮ้ยเราสุ่มนี่อยู่นี่หว่าเอาเฮ้ยใครมา นี่แน่
ก็วันนั้นเราก็เดินอยู่แถวนี้ป่ะ
เฮ้ยมันมีหน้ากาก
ใช่ไหม
เราไม่รอดแน่ เฮ้ยรู้เนี่ย
มันมีกี่
เนี่ยอ่ะ
จอ
คันนั่งค่าทุกคนในฝ่ายสกิลเลตเออ
ปากเกถอย
เฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ในพวกเราแล้วครับมันอยู่โอเคไปเลย เฮ้ย โอเคดิว ไปงานเพื่อน
เข้าถนน
โอเคเลย
ก่อน แล้วมันก็จะเป็นฝั่งของ
จัดการมันนี่นะอ่ะอ่ะอ่ะตาซ้ายอะไรอย่างนั้นรอดตัวเออ แกตาย นี่เนี่ยยิงมัน ต่อยหน้า superhuman ถอดหน้ากากเองมีหน้ากากก็ถอดดิบีดหัก แทงยิงเอามือขึ้นมาแล้วก็ยิงบ้าม อ่า มือยังไม่ได้อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไรยิงนะ เงาเออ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  แกตาย แกไม่มีวันรอด เออเอออะ ฉันมาช่วยแล้วล่ะ ขอบใจขอบใจมาก ไม่เป็นไร
หยุดเลย
ยิงมา ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด โอเคดีโอเคเยี่ยม
กูล่า
จะกินมาหมดแล้ว ยิงมันล่อบาเลีย เฮ้ยเอ้ย ยิงมัน เราไปจะทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การละเอ้ย เราตายเฉย
ไป ไป
เขาเป็นสไปเดอร์
ไป
ฉันมาช่วยแหละทุกคนเนี่ยอะ ยิงมันเลยนะคะเก๋หมดนี่แน่
ไป
ยิงมันแตกไปหน่อยเด้ โอเคเปิดเราลองเข้ามันอยู่ โอเคเลย